กราบก่อน
ไหว้ก่อนก็จังค่อยเว้าก็ได้ดอก
กราบก่อนจังให้ผู้ใหญ่บ้านเว้าเปิดงานก่อน
ค่อยๆเว้า ตามสเต็ปนั่นล่ะ เอาก็สิพร้อมกันเบิดสุผู้สุคนก็ทั้ง
เอาพร้อมกัน
มื้อนี้ก็ทั้ง ลูกหลานทั้งพี่น้องกับบริวารบางส่วน เป็นงาน ก็ให้ว่าเป็นงานก็ได้เนาะเป็นวันเกิด
เอาวันเกิดวันแม่
ของพระราชินี นะครับท่าน
วันแม่
พระพันปีที่เป็นวันแม่ ของทุกๆปีคือประจำ นะครับทุกๆปีแต่ว่าปีนี้ก็ มันมาบรรจบนะครับถือว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ มื้อนี้ปฏิบัติเฮาก็ได้มาลูกต่อมา ร่วมกันกราบไหว้ คุณแม่นะครับ ในรอบที่สองของรอบปีนี้อ่ะมาพร้อมกัน ไปยิงกราบแม่เอาพี่ชายใหญ่พาด
กราบ กราบพร้อมกัน
น้องนุ่งพระอำนาจ
กราบก่อน
เอา แม่อ่ะ
เออ
ในวาระมื้อนี้นะวันที่12เนาะทุกปี สมัยก่อนก็เป็นวันแม่แห่งชาติของ ราชินีองค์เก่านี่ก็ ขอ ครบรอบจั่งซี้ก็แต่ว่าธรรมเนียมการปฏิบัติทุกปีก็ ขอให้แม่มีความสุข ทั้งพลานามัยทั้งสุขภาพ ร่างกายล่ะครับ อยู่กับลูกกับเต้าไป โดนๆ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีส่ำนี้ล่ะส่วนมากก็ ตุ้มลูกตุ้มเต้าอยู่คือเก่านั่นล่ะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูก ขอให้มีความสุขหลายๆครับแม่ ครับ
สาธุ
เอา บ๊ายบาย
ไลฟ์สดทางเพจเนาะ ทางเพจใน YouTube กับนุ่มโจ ทางเพจสาวน้อยครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับ FC สาวน้อย นะครับถือว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีทางบ้านสาวน้อยเพชรแพง ครอบครัว คุณแม่สุภาพลำวงศา พร้อมคณะลูกๆหลานๆญาติๆนะครับพร้อมบริวารก็ได้มา กราบ ขอพรจากคุณแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2564 ของปีนี้ครับซึ่งทุกๆปีเฮาก็ได้กราบไหว้คุณแม่นะครับ คือ แต่ก่อนก็จะเป็นที่ผ่านมาก็คือวันเกิดเล่าวันที่11เมษายน2564นะครับที่ผ่านมาแล้วก็ ปีนี้ก็วันแม่ นะครับถือว่าเป็นวันสำคัญของประเทศไทยพี่น้องปวงชนชาวไทยซึ่งเฮาเคยปฏิบัติมานะครับมื้อนี้ก็ ลูกชายคุณแม่สุภาพทั้ง4คนก็ถือว่ามื้อนี้ ก็เป็น ลูกชายคนที่2ของผู้ใหญ่บ้านมานาชัยนะครับก็ มา เอามาลี ดอกไม้มาไหว้กราบไหว้คุณแม่ แล้ว ก็อยากเว้าหลายอยู่ แต่ว่าก็สินะครับยาวแหน่จักหน่อย แต่ละคนพี่ชายใหญ่ก็บอกไปแล้วบ้างนะ เพราะว่า ก่อนสิแม่สิให้พรเนาะก็ผมเว้าน้องชายผู้ต่อไปก็สิเว้าจนฮอดลุงโจผู้สุดท้าย ทุกคนที่มานำกันบ่ว่าสิเป็น นะครับญาติพี่น้องบริวาร ผมจำความพอสงกรานต์ได้ว่า ทุกๆปีนะครับคุณพ่อเราก็สิมานั่ง อยู่ข้างแม่ตลอด มานั่งอยู่ข้างแม่เราก็ได้กราบไหว้ทุกๆปี ปีนี้บ่มีพ่อ พ่อจะเสี่ยงสอนให้ลูกทุกคนฮักกัน ให้ญาติทุกคนฮักกัน ให้บริวารทุกคน ฮักกัน บ่ให้เอาเปรียบบ่ให้เอารัดเอาเปรียบบ่ให้เห็นแก่โต บ่ให้เว้าพื้นกัน สิ่งดี สิ่งบ่ดีก็แยกแยะออกเรื่องส่วนรวมกับเรื่องส่วนตัวก็ต้องแยกแยะออก พอสงกรานต์เราจะสั่งสอนมาอย่างสั้น แต่ว่าสิ่งที่หลักๆที่สุดก็คือ สถาบันครอบครัวของก็คือพี่น้อง คือเลือดแท้ๆคือพี่น้อง พี่น้องทั้ง4คนนี่เราสิบอกอยู่ตลอดว่า ให้ฮักกันอยู่ตลอด นะครับแม้นสิเรื่องอันอื่นเรื่องครอบครัวส่วนตัวก็คือเรื่องครอบครัวส่วนตัว แต่ว่าเรื่อง หลักๆก็คือ หลังจาก นะครับ ที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่เฮาก็ อ้ายใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่สูงสุดผมก็เป็นผู้รอง นี่น้องชาย2คน แนวที่เป็นตาเฮ็ดที่อยู่ในลับตาหรือบ่ลับตาสิ่งที่ควรบ่ควรก็ด้วยความเหมาะสมของไผของมัน นะครับ ในส่วนของผมมื้อนี้ก็สิ ขอเว้า จักหน่อยหนึ่งเรื่อง นะครับก็ได้โอกาสที่เขาในสื่อจักหน่อยกับพี่น้องบ่ให้ดราม่าครับมื้อนี้ลูกหลาน ก็มาในนามตัวแทน ผมก็อยู่กับพ่อกับแม่มาตลอดชีวิตจนป่านนี้แหละครับ ก็คือนะครับมื้อนี้ นะครับก็เว้าจากใจ ครอบครัวบ่ว่าสิเป็น พี่สะใภ้น้องสะใภ้ หรือสิเป็นบริวาร นะครับบางสิ่งบางอย่างความว่าสมควรความเหมาะสมเฮาก็เบิ่งเอาเด้อ นะครับแล้วก็ในส่วนของ อ้ายชายน้องนุ่งก็ให้ฮักแพงกันไปตลอดให้เบิ่งแยงกัน ผู้ที่ สิ่งที่สังคมรับบ่ได้ ก็ให้คิดเอาเคยบอกอยู่ประจำ ผมในนามตัวแทนของชุมชน บ่แม่นว่าแต่เป็นตัวแทนของ พ่อและแม่ ความเหมาะสม ที่ต้องเฮ็ดต้องทำ ต้องเบิ่งสถานะและสภาวะพร้อม นี่แหละ ก็บอกกัน ให้คิดเอา เอาถือว่ามื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเป็นโอกาสดีที่เฮามา ร่วมกันมื้อนี้อ้ายชายน้องนุ่ง ทั้ง4คนนี่ก็ถือว่า ผมภูมิใจแล้วล่ะที่เห็นหน้าทุกคน มาเป็นตัวแทนของ ครอบครัว นะครับแล้วก็ญาติมิตรพี่น้องพอสงกรานต์ก็เราเห็นเรา ก็ดีใจให้เขาล่ะเพราะว่าเราอยู่เคียงข้างเฮาตลอดไป นะครับ ขอให้แม่มีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับลูกกับเต้าตลอดไปเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร กับลูกกับเต้า กับครอบครัวกับบริวาร นี่ก็ ต้องให้ความเคารพที่สูงสุดก็คือคุณแม่ และก็องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของเฮา นะครับเอาขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ในประเทศหรือว่าต่างแดนสวัสดี พี่น้องที่อยู่นำกันนะครับ เพิ่นก็ยังว่าแม่ นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่เฝ้าห่วงลูกอยู่ตลอด น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ให้ลูกดีหรือบ่ดีก็ให้แม่เบิ่งให้อยู่ตุ่มลูกตุ่มเต้า จนชีวิตแม่จะหาใหม่หรือว่าลูกเต้าก็สิเบิ่งแม่อยู่เคียงข้างไปตลอด ให้แม่ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผมสิบ่หลาย อยู่บ่ใช่ตัวดี จากคนที่สามให้แม่ แข็งแรงมีอายุยืนยาวตลอดไปครับ
มาละโอเค โอ้ย
เว้าดีเว้ยมึงเอกนี่โอ้
บ่ดีเนาะบ่ดีเนาะโอ้โหบ่ดีบ่ดีเว้ย
ดี
บ่ดีเลยมึงโจมึงโจบักลาเนี่ยบ่ดีเลย โอ้โห
มื้อนี้ก็ถือว่า เป็นวันแม่ แต่ละปีก็ลูกเต้าทุกคนก็ ต้องมาตุ้มมาโฮมกันอยู่เรือนหลังใหญ่นี่ล่ะ นะครับ ส่วนรวมจิตใจ ของลูกเต้าก็คือ พ่อคือแม่ อันนี้พ่อก็บ่อยู่ก็เหลือแต่แม่ นะครับแล้วก็ ผมมั่นใจว่าคือจั่งความรู้สึกผมนี่ล่ะแล้วก็ มั่นใจหยังว่าที่ คือจั่งผมนี่แหละผมก็คิดว่ายิ่งพ่อไม่อยู่เนี่ยเขาต้องฮักกันไว้หลายๆอ้ายน้องเบิดประเทศไทยหาซื้อในเซเว่นก็บ่มีเด้คำว่า
อืม
อ้ายคำว่าน้อง
อืม
สายเลือดเนาะ
อืม
สายเลือดเฮ็ดจั่งใดก็คือสายเลือดคือเก่าวินาทีสุดท้ายจั่งใดก็ คือสายเลือดคือเก่า แล้วก็เหลือแต่แม่ ผู้ที่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรตุ้มลูกตุ้มเต้าผู้สร้างลูก มา จนมาฮอดมื้อนี้ สร้างลูกให้มีการมีงานได้สานต่อก่องานใหม่ ลูกเต้าทุกคนก็มาอยู่นำกันได้สร้างสรรค์ ค้ำอยู่นำกันก็อาศัยบารมีพ่อแม่ โชคช่วยเพราะแม่อวยพร อันใด ก็สู่ คำอวยพรจากแม่จากพ่อบ่ได้ ฉะนั้นแล้วก็ถือว่ามื้อนี้12สิงหาซึ่งเป็นวาระใหญ่ นะครับ บ่ว่าสิเป็นในครอบครัวสาวน้อยบ่พอแล้วก็ทั้ง เบิดในประเทศนำแล้วก็ ที่เฮาพี่น้องเห็นภาพอยู่ตัวนี้บ่แม่นเฮาสิมาซื้อให้เห็นเพื่อว่ามาทำท่าเฮ็ดหรือมาเฮ็ดแต่มื้อนี้ บ่แม่น ตั้งแต่นมโจน้อยๆมาจนฮอดเท่าเดี๋ยวนี้ ทุกปีก็ต้องเห็นภาพนี้ มาตลอดแล้วก็เฮ็ดมาตลอดเพราะว่าหยังว่าที่อยู่นี่คือ เป็นครอบครัวตัวอย่างของชุมชนนำแต่กี้
แต่เจ้าของทอบักแข้ง
พอเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานอบต.สานต่อมาให้ผู้ใหญ่มานะชัยเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีภาพนี้มาตลอดคือฮอดวันแม่ลูกเต้าทุกคน หรือทีมงานบางส่วน นะครับก็ต้องมาร่วมตัวกัน นะครับ มาไหว้แม่เราก็ มี ดอกมะลิหรือดอกกุหลาบ นะครับสัญลักษณ์แห่งความห่วงใยหรือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความคิดฮอดความฮักความห่วงหา นะครับสำหรับลูกเต้า ทุกคนก็ รวมไปถึงนุ่มโจนำก็ขออำนวยอวยพร อำนวยอวยชัยให้คุณแม่ อยู่น้ำลูกน้ำเต้าตุ่มลูกตุ่มเต้าไปโดนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเป็นที่ปรึกษาของลูกเต้า เป็นโฮมผู้โฮมไส้ให้ลูกให้เต้าได้ส้นไปโดนๆให้ลูกให้เต้าได้เมืองแย่งไปนานๆ
หอบเลย
คุณแม่ก็
บอกก่อน <coughs>
ก่อน เอาอ่านไงอ่าน ไงบอกก่อน
มีวิดีโอ ตอนนี้ก็แค่นะครับ
ค่ะ คุณแม่ก็
แล้วก็ญาติพี่น้อง
คุณลูก
อวยพรให้คุณแม่
ทุกๆคนก็
อะไร
มา
สุภาพ
มอบให้
คุณแม่สุภาพนะครับ
คุณแม่
ใน
ก็คือ
วันแม่แห่งชาติ
คุณแม่เว้าจักหน่อยนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ให้อวยพร
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่12สิงหาเป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ก็บ่มีหยังดอกคือว่า ก็มีความยินดีว่าดีใจค่ะ ทุกปีก็สิมีพอสงกรานต์มานั่งนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทุกปีมีพอสงกรานต์มานั่งนำแต่ว่าปีนี้ก็พ่อแล้วก็คือไปสบายๆแล้วล่ะก็เหลือแต่คุณแม่สุภาพและแม่วงศา อยู่ตุ่มลูกตุ่มเต้าไป ลูกเต้ามื้อนี้ก็บ่ว่าสิเป็นลูก ทั้งพี่ชายแล้วก็พ่อทั้งเดยะเนาะค่ะ แม่สุภาพก็ ขอขอบคุณลูกเต้า
พอดีมาเล่นกับเพื่อนก็เลย
อืม
เลย
มื้อนี้
เขาก็แจ้งอย่างนี้ก็เลยถ่ายทอดสดเข้ามา
คุณแม่ก็บ่มีหยังดอกมีแต่คำอวยพรแล้วก็
ให้ดูหน่อย
สิบอกลูกว่า ลูกทั้งสี่คนเนาะ คุณแม่ก็ใหญ่มาพาใหญ่แล้วเฮาก็เฮ็ดประเพณีก็อันก็คือทุกมื้อ
เราขอกำลังใจด้วยนะครับ
วันที่12สิงหานี่เฮ็ดทุกปี บ่ได้ว่าสิมาอุปโลกน์เฮ็ดขึ้นมื้อนี้มื้อเดียวเนาะค่ะเนาะ
คือความ
ก็ทุกปีลูกๆก็สิมาไหว้คุณแม่ มื้อนี้ลูกสะใภ้ก็คือขาดไปสองคนเนาะค่ะ
เออ เขาถามมา
ก็เหลืออยู่สองลูกสะใภ้สองคน ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะบ่เป็นหยังคุณแม่ก็ บ่ได้อิหยังมากมายดอกมีส่ำใดก็มาก็คุณแม่ก็ขอบคุณลูกเต้ามีความยินดีที่ว่ามาไหว้คุณแม่แล้วก็ขอพรจากแม่คุณแม่ก็ ดีใจ ที่ว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่มาปานนี้ สร้างแปลงมา คุณแม่ก็บ่มีหยังสิมอบให้ลูกมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็บ สอนว่า ให้คิดดีทำดี ถ้าคิดดีทำดีอันใดมาแล้วสิมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ เจ้าของแล้วก็ครอบครัว เพราะฉะนั้น แม่ก็ขอให้อำนาจเป็นลูกชายใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านมานาชัยเป็นผู้ที่สอง อาคมนิเวศเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเป็นผู้ที่สามแล้วก็โจยมนินทร์เป็นลูกชายผู้ที่สี่เนาะค่ะ คุณแม่ก็ขอให้ลูกให้เต้า ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้โด่งดังไปจนว่าโชติช่วงชัชวาล ให้คิดฮักกันแพงกันมีอันใดก็สร้างซอยกันเด้อลูกเด้อตั้งแต่นี้ต่อไปพ่อก็บ่ย่างนำแล้วล่ะก็มีแต่แม่แม่ก็บอกสอนลูกให้ฮักกันแพงกันอันใดก็สู้พี่สู้น้องเฮาบ่ได้ดอก เฮาก็เบิ่งกันแพงกันแล้วก็เบิ่งแม่ดูแลแม่ไปนำ อันใดดีก็เฮ็ดเอาซอยกันไปซอยหนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงมันก็สิดีมันให้มันดีมันโด่งมันดังไปดอกเอา นุ่มโจโยมนินก็เป็นลูกชายหลานแม่ก็มอบหมายให้บริหารซอยกัน ทางวงก็ได้ผู้ใหญ่บ้าน อำนาจอาคมนี่ล่ะเอาซอยกันไป ให้เบิ่งแยงกันไปเด้อลูกเด้อตั้งแต่นี้ต่อไปแม่ก็บ่มีหยังขออวยพรให้ ลูกให้เต้า มื้อนี้ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้มีความคิดสร้างสรรค์อันใดดีพรใดเลิศพรใดอันประเสริฐ แม่สุภาพก็สิขออวยพรให้ลูกให้เต้า จงมีอายุวรรณะสุขะพละ อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งโชคหมานเอาตลอดไปเด้อสา
เออ
ธุ